ก็มี พี่ที่ทำงานเขาแนะนำมาครับแต่เขารู้จักร้าน BLU-VOLTZ มาก่อนแล้วพอดีว่าแบตมันเริ่มจะเสื่อมแล้วก็เลย ลองไปดูที่ศูนย์ก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอเทียบกับที่ศูนย์กับที่ BLU-VOLTZ เนี่ยมันก็ ค่อนข้างต่างกันมากที่ศูนย์เขารับประกันแค่1 ปี แต่ของ BLU-VOLTZ ก็3 ปีครับ อาการรถหลักๆเลยอันดับแรกเลยจะเป็นเหยียบคันเร่งแล้วไม่ไปครับมันอืด มันหนักเท้าเหยียบตรงหนักตรงคันเร่งมากเลย เวลาขึ้นเนินก็จะขึ้นได้ช้า แล้วก็เหยียบไม่ค่อยไปเหมือนกัน เหมือนตอนปกติครับพี่
ใช่ใช่เหมือนกับว่าแบบเราออกจากแรกๆเลยอ่ะ
โอเคนะพี่มัน
มันปกติละ
ใช่มันแบบว่ามันไม่ได้แบบว่าอืด
มันเรามันต้องไม่ต้องกดคันเร่งเยอะละกดนิดเดียว
ใช่
อ่าครับ
โอ้ตอนนั้นกดคันเร่งบางทีไม่ไปเลย ก็อาการเหมือนปกติครับ ก็เหมือนขับก่อนที่แบตจะเสื่อมครับ มันรู้สึกได้ว่ามันเบาขึ้น เวลาเหยียบไปมันเบาขึ้นมันเร่งได้ไว นะครับ บริการก็ใช้ดีครับ ก็มีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีความรู้ทางด้านเรื่องแบต ค่อนข้างละเอียดเลย นะครับก็จากที่ไปดูมาก็ทำงานเป็นทีมดีครับ ก็รถไฮบริดมันก็เป็นรถอะไรที่ก็มีมานานแล้วครับแต่ว่าคนหลายคนก็ยังดูแลกันไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็เลยให้ศึกษาดูก่อนแล้วก็ว่ารถไฮบริดมันต้องดูแลยังไงบ้าง นะครับต่อให้แบตมันเสื่อมไปจะใช้น้ำมันอย่างเดียวก็คงไม่ได้เพราะเดี๋ยวมันก็จะพังอยู่ดี นะครับก็เลยต้องดูแลควบคู่กันไปทั้งแบตทั้งน้ำมันเลย